เห็นรสชาติอาหารแบบนี้แล้ว อยากขมับเขมือบเข้าไปแล้วสิครับคุณผู้ชมครับ ดูความอร่อยความหอมหวานของรสชาติอาหารนะ มีหลายแบบหลายสไตล์ บ่ว่าจะเป๋นขนมครับ อื้อหือ ขนมจีบนะ ซาลาเปามีครับ ไส้อั่ว ไส้กรอบ บะเรอะเยอะแยะนะ ขนมขายเพียบครับคุณผู้ชม ถามว่าอยู่นี่อยู่ตี้ไหน กาดหลวงบ้านเฮาเองครับคุณผู้ชมครับ ในเจียงใหม่กาดหลวงนะ เมื่อคืน ถ้าใครมานะครับ โอ้โห บอกเลยว่าอาหารการกินเพียบ แต่รอบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพามาซื้อดอก ไม่ใช่ครับ ผมจะพาไปกินอาหารอร่อยที่กาดหลวงครับผมนะ บ่ว่าจะเป๋นอะหยังหลายๆอย่างนะครับ อย่างตี้อู้กั๋นในขั้นต้นไป <laughs> เห็นแล้วหอม และอยากจะซดจริงๆ นะครับ แต่ที่สำคัญครับ ผมได้เดินมาเจอร้านหนึ่งฮะ บอกเลยว่าน่าจะหยิบยกจริงๆ จื้อร้านนี้ฮะ จื้อว่าร้านขนมเส้น แอนแอนแอน ร้านข้าวปุ้นครับ บอกเลยว่าขนมเส้นนี่น้ำเงี้ยวเปิ้นนี่ผมขออู้จากใจ๋เลย ถือว่าลำเลยครับ ราคาธรรมดานะ 30 25 ก็มี อันนี้ไปดูเอง ราคาอาจจะบ่ชัวร์ แต่บอกว่าอร่อยจริงๆ นะ บอกเลยว่าตั๋วเนี่ยนะครับ ถ้าธรรมดาจะถ้วยจะอี้นะ คือ 30 บาทนะประมาณนะครับ คือบ่แปงอะ แต่สมัยแต่ก่อนนะ ผมกิ๋นประมาณถ้วย 15 บาทครับคุณผู้ชม แล้วก็ใส่ได้เต็มตี้นะ แล้วมีปุ๊บมีออปชั่นครับ นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ หนังปอง อื้อหือ แล้วก็มนุษย์ศัตรูพืชครับ <laughs> ใส่เข้าไป น้ำยากะทิก็มีนะครับ มีสี่น้ำ นี่ถ้าใครมักน้ำยาป่าก็มีครับ อันนี้ผมว่าถ้วยที่สองของผมเลยครับ ก็อร่อยจริงๆ <laughs> ซัดกั๋นไปยังบ่ยั้งจริงๆ บอกเลยว่า โอ้โห ออปชั่นเต็มหน้าเต็มต๋า ผักเผิกนะฮะ ซัดกั๋นไป ผมนี่คือศัตรูพืชครับ โอ้โห นะ ถ้าใครมากาดหลวงครับ ยามราตรี ยามกลางคืน ไปซัดได้เลยครับ เปิดตั้งแต่ 5 โมงถึงตี 1 ครับ อื้อหือ ดูความอร่อยครับ อันนี้คือแค่หยิบยกเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ นะครับ นี่น้ำยาป่านะ เผ็ดร้อนเร้าใจนะ ถ้าใครคนไทยมักเนาะ โอ้โห ใส่เอา ใส่เอา เหมาะครับ ที่สำคัญนะคุณผู้ชม บอกได้เลยว่านะ ชอบนั่งกิ๋นแบบเนี้ย คือแบบสตรีทฟู้ดอะนะ เออ บ้านเฮาอะครับ ก็เป๋นเอกลักษณ์เฉพาะตั๋วเช่นเดียวกั๋นครับ อื้อหือ ดูผมครับ หนังปองนี่แหละครับผม ตั๋วเขาเรียกว่าตั๋วมาสคอตของผมนั่นแหละ <laughs> โอ้ย ตั๋วโดนสิ เออ นะครับ มันน่าจะใส่เลยทีเดียว อร่อยนะครับ โอ้ย อู้แล้วยังหิวเลยครับ พากย์เสียงยังหิวเลยทีเดียวนะฮะ ซ้ำบ่ปอครับ บอกเลยว่าร้านนี้ก็ฝากไว้ตวยก่อนแล้วกั๋นครับ ร้านข้าวปุ้นครับ ตี้กาดหลวงครับผม นอกจากนั้นครับ ถ้าใครมาสายแม่ริมอยากจะหาร้านชิลๆ นั่งร้านเชิงฮะ บอกเลยว่าเต็มปากเต็มคำกับเมนูอาหารหลายแบบนะ มีหลายแบบหลายสไตล์จริงๆ จัดกั๋นไปครับ ร้านเชิงแม่ริม บรรยากาศมีทุกมุมมอง อยากจะนั่งแบบไหนนะครับ แต่ที่สำคัญครับนี่เลยครับ ที่ผมบอกไป โอ้โห หอย ยำหอยนะ โอ้โห โดนจริงๆ นะ แล้วมีหลายเมนู หลายอาหาร แล้วสำหรับปอมีหมูจุ่ม อันนี้เอาไว้บริการให้ลูกค้าครับ อยากจะนั่งโซนไหนนั่งได้ครับ แถวแม่ริมครับ อย่างไรสำรองโต๊ะได้ก็แล้วกัน ฝากร้านเชอไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจครับผม อย่างไรลองมาแอ่วดู อย่างไรมาแอ่วครับผม อันนี้เลยแบบ แนะนำเลยครับ ยำหอยนางรมครับผม
กึ๊ดตั้งหาตี้เกยได้อยู่ตวยกั๋น ความสุขวันนั้นยังจ๋ำยังฝังใจ๋ กึ๊ดตั้งหาบ่ว่าจะอยู่ตี้ไหน จะเป๋นอย่างใดก็ใจ๋นั้นยังห่วงหา